สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือทะเล นี่คือเขาพระตำหนัก เป็นยังไงคะ ที่นี้น่ะ ล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่ามาชั่วคราวได้นะ แต่ว่าตำรวจเขาเข้มงวดเมื่อกี้เขาผ่านไปแล้วขโมยมาถ่ายนะคะ แอบแอบอะ เขาพระตำหนัก เกาะช้าง ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ มีโทษนะคะ แต่ถ่ายให้ดูเนี่ยคือการล็อกดาวน์จริงๆค่ะ เข้มงวดมาก ชอบนี่คือสถานที่ทำงานของดิฉันนะคะ เพื่อนๆ ทั่วโลกหรือว่าที่ดูอยู่หรือแชร์ออกไป นี่คือการเข้มงวด ได้นะ ไม่ให้นั่งได้อะไรได้นะ แต่ไม่ให้เกาะกลุ่ม อนุโลมให้แค่สามทุ่มนะคะ เดี๋ยวก็มีตำรวจตระเวนมาเรื่อยๆ ทุกยี่สิบนาทีค่ะ ดีมากเลย นี่คือการทำความสะอาดทะเล เห็นไหมคะ ฝ่าฝืนโดนนะคะ โดนไม่น้อยเลยค่ะ ธรรมดาแค่สองร้อยนะ ถ้าหนักกว่านั้นสองพันนะคะอืม